รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้เวลาของรายการ Dr.Smith แล้วนะครับ แน่นอนหลังเคารพธงชาติแบบนี้มาพบกับพวกเราครับ ตลอดสัปดาห์นี้ยังอยู่กับน้องก้อยรัชวินนะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วคุยกันเรื่องเกี่ยวกับกระจกตานะแล้วก็คอนแทคเลนส์ด้วยแหมทุกวันศุกร์เช่นเคยครับ
ค่ะ ค่ะ
มีเมนูสุขภาพดีๆมาฝากกัน
ว้าว
ซึ่งพี่โอ๊ตนะจะตั้งใจเลือกสูตรที่เหมาะกับแขกรับเชิญแต่ละท่านเลยแหละนะครับ
ค่ะ อ่า
อย่างน้องก้อยเองเต็ม 5 ดาวเนี่ยทักษะทำอาหารของน้องก้อยอยู่ในระดับไหนครับ
อืม สองแล้วกันค่ะ
อ่า
คือทำได้แต่ว่า
อืม
ถ้าให้มีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยังไม่เก่ง
มีเมนูประจำตัวไหมครับ
สปาเกตตี้ซอสเพสโต้ค่ะ
โอ้อย่างนี้เอาไป 4 ดาวเลยครับ <laughs> ครับ
โอ้ยไม่เก่งขนาดนั้นค่ะแต่ว่าจะชอบแบบเหมือน search ในอินเทอร์เน็ตดู
ครับ
ถ้าสมมติจะลงมือเข้าครัวจริงๆอะไรเงี้ยก็จะลองหัดทำผ่านทางอินเทอร์เน็ต
เอางี้ละกันขอเลือกเมนูที่เอาซับซ้อนขึ้นมานิดหนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับสำหรับเมนูนี้ครับอกไก่ธัญพืชครับ เป็นไงบ้างครับน้องก้อยครับ
น่าทานมากเลยค่ะพี่โอ๊ค
พี่โอ๊คพยายามออกแบบสูตรนี้ให้มันจบในจานเดียว
อือหือ
ก็คือมีโปรตีนก็คือเป็นเนื้อไก่ขนาดประมาณ1ฝ่ามือนะครับแล้วก็ตัวซอสเองเนี่ยเราใช้ธัญพืชใส่ลงไปเลยในการหมักเนี่ยเราใช้นมสดที่สำคัญที่สุดเนี่ยคนไทยนะครับทานธัญพืชกันน้อยอยากเอาธัญพืชมาลองปรุงให้มันออกรสชาติไทยๆหน่อย
ค่ะ ครับ อืม อื
นะครับเพราะว่าจริงๆธัญพืชมีประโยชน์เยอะมากนะครับบำรุงสายตาด้วยเข้ากับธีมของสัปดาห์นี้ของเราเลย
ม ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับแล้วก็ยังมีกากใยสูงเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีอีกด้วยล่ะครับส่งท้ายกันนิดนึงครับน้องก้อยก่อนจากกันนะครับมีอะไรให้พวกเราติดตามกันบ้างครับผลงานในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ช่วงนี้เพิ่งถ่ายละครจบไปนะคะก็จะมีเปิดกล้องอีกทีเดือนมิถุนาเลยแล้วก็
ครับ
สักประมาณช่วงกลางๆปลายๆปีน่าจะมี ละครเรื่องลับหลังค่ะ
ส่งท้ายวันนี้อยากให้ฝากกับคุณผู้ชมเรื่องสุขภาพกันนิดนึงดีกว่าครับ
ก็ฝากถึงทุกๆคนละกันค่ะอย่างวัยอย่างพวกเราเนี่ยก็จะให้ความสำคัญเรื่องการทำงาน
อืม ครับ
บางคนทำงานหนักบางคนไม่ได้พักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะขับเคลื่อนชีวิตคุณนะคะถ้ามีสุขภาพที่ดีเป็นพื้นฐานเนี่ยไม่ว่าจะทำงานอะไรก็จะสำเร็จอย่างแน่นอน
อืม อืม ครับ ครับ
อโรคยาปรมาลาภาค่ะ
โอ้โหส่งท้ายสวยงามมากนะครับจริงอย่างน้องก้อยว่าเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ จริงค่ะ
ยังไงดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะครับวันนี้ผมและน้องก้อยลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติทางช่องวันอย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์คุณมีนัดกับ
ค่ะ
Dr.Smith ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ